ต้องบอกว่าอันนั้นก็คือเรื่องของโลกของตัวเลขนะคะเรื่องของการเสี่ยงดวงคุณพิธาเนี่ยก็อาจจะมีโชคนะคะแต่ว่าถ้าหันกลับมาดูในเรื่องของทางการเมืองโดยเฉพาะเส้นทางเข้าสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่ประเดิมด้วยการถูกรางวัลหวยสองใบไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเส้นทางจะโรยด้วยสลากลอตเตอรี่หรือเปล่านะคะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่าโรยด้วยสลากลอตเตอรี่แน่นอนวันนี้ถูกไปสองใบ ไม่รู้จะถูกหวยอีกดอกหรือเปล่านะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของประธานกรรมการการเลือกตั้งคุณอิทธิพรบุญประคองออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเปิดเผยบอกว่าเรื่องของกรณีที่คุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าน่าจะมีการรับรองผลการเลือกตั้งได้ประมาณสักสัปดาห์หน้านี้นะคะไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อนนะคะทางด้านของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะคะก็พูดถึงความคืบหน้าทั้งเรื่องของการประกาศรับรองเอ่อผลการเลือกตั้งสสนะคะแล้วก็ประเด็นที่มีการมาร้องให้ตรวจสอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีการถือครองหุ้นบมจ. ไอ ที วี นะคะโดยบอกว่าจะมีการประกาศผลพิจารณารับรองไปก่อนหรือไม่เนี่ยนะคะทางคุณอิทธิพรบอกว่า กรณีนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการของกกต.แล้วโดยมีมติที่จะตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมาตรวจสอบซึ่งจะดำเนินการไปตามระเบียบการสืบสวนแล้วก็ไต่สวนโดยกำหนดขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินการไว้ชัดเจนโดยต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วก็ต้องยึดนะคะเรื่องของกระบวนการตามขั้นตอนต่างๆอย่างเคร่งครัดโดยขั้นตอนของคณะกรรมการมีหน้าที่ดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วภายใน ยี่สิบ วันนะคะซึ่งหากไม่ทันเนี่ยสามารถขอขยายระยะเวลาได้ครั้งละ สิบห้า วันดังนั้นเรื่องนี้จะทำโดยเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะขัดต่อกระบวนการของกฎหมายที่มีการกำหนดเอาไว้ ส่วนการประกาศรับรองผลเนี่ยนะคะไม่เกี่ยวกับการสืบสวนไต่สวนเพราะว่ากกต.คำนึงถึงสาเหตุสำคัญก็คือการเลือกตั้งซึ่งจะต้องมีความสุจริตแล้วก็เที่ยงธรรมนะคะสำหรับข้อเรียกร้องที่ให้กกต.เนี่ยดำเนินการตามรัฐธรรมนูญในมาตรา แปดสิบสอง นะคะเพื่อให้ทันต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีคุณอิทธิพรบอกว่าเรื่องนี้พูดตอนนี้ยังไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังไม่ผ่านขั้นตอนการพิจารณาหรือว่าการนำเสนอของใครนะคะทุกอย่างกกต.เนี่ยต้องตัดสินโดยมติในที่ประชุม เมื่อยังไม่มีเรื่องเข้ามาอาจจะไม่เหมาะสมนะคะหากจะพูดเรื่องนี้ไปก่อนซึ่งตามกฎหมายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้มาร้องโดยตามทฤษฎีข้อมูลหลักฐานผลการตรวจสอบวินิจฉัยของคณะกรรมการสืบสวนจะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องมีการเสนอตามลำดับ เมื่อมาถึง กกต.เนี่ยนะคะก็จะต้องพิจารณาว่าข้อมูลเนี่ยเพียงพอหรือนะคะที่จะต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสามารถตัดสินใจได้เลยแต่จะไปคิดว่าต้องพิจารณาให้ทันโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อป้องกันปัญหาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรื่องเข้าสู่กระบวนการคือถ้าเทียบกับระเบียบสืบสวนไต่สวนก็เหมือนประมวลวิธีพิจารณาความอาญาหากไปเร่งเนี่ยคุณอิทธิพรบอกว่ามันก็จะไม่เป็นธรรมนะคะนอกจากนี้คุณอิทธิพรยังพูดถึงความคืบหน้านะคะเอ่อเรื่องของการพิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสด้วยโดยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประชุมกกตเนี่ยได้มีการรับทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วแต่เห็นว่าการรับรองผลเนี่ยนะคะจะต้องมีข้อมูลประกอบมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการพิจารณาเรื่องการประกาศรับรองผลสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจะมีการประชุมต่อนะคะในสัปดาห์หน้ารวมทั้งประกาศรับรองผลสสแบบบัญชีรายชื่อด้วยแล้วก็กรณีเอกสารหลุดนะคะเรื่องของจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด สสที่พบเรื่องร้องเรียนนั้นคุณอิทธิพรบอกว่าเป็นเอกสารที่ทางสำนักงานเนี่ยเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมนะคะเป็นที่ประชุมของกกต.เพื่อประกอบการพิจารณาซึ่งเป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งไม่ใช่ข้อมูลหลักแล้วก็ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยส่วนจะไม่ประกาศรับรองผลนะคะให้กับ เจ็ดสิบเอ็ด สสหรือไม่เนี่ยคุณอิทธิพรบอกว่าก็ยังไม่อยากจะพูดแบบนั้นนะคะเพราะว่าเมื่อดูข้อมูลคำร้องเนี่ยจะสามารถพูดได้ว่าสำนวนที่ร้องเนี่ยเป็นประเภทใดถ้าเกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมกกตเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าจะมีมติให้ดำเนินการอย่างไรหรือว่าจะให้ดำเนินการสืบสวนต่อไปก่อนเนี่ยนะคะคุณอิทธิพรบอกว่าการประกาศรับรองผลเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะคะให้ต้องประกาศภายในหกสิบวันคือไม่เกินหกสิบวันจะช้าหรือว่าเร็วแค่ไหนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลที่จะเข้าสู่การพิจารณานั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือไม่ข้อมูลที่ได้มานั้นเนี่ยมาจากผู้อำนวยการกกต.จังหวัดต่างๆทั่วประเทศซึ่งประกอบด้วยข้อมูลคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามว่านะคะมีว่าที่สสท่านใดเข้าข่ายหรือไม่ซึ่งกระบวนการนี้ใกล้จะแล้วเสร็จ ถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะมีข้อมูลเพียงพอก็สามารถที่จะประกาศรับรองผลให้ได้อย่างน้อยเนี่ยนะคะคุณอิทธิพรบอกว่าสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แน่ๆนะคะประมาณวันจันทร์ไม่เกินวันพุธแต่ถ้าข้อมูลครบถ้วนจะสามารถประกาศให้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยืนยันว่าจะประกาศผลให้เร็วกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง อย่างแน่นอนนะคะคราวนี้เนี่ยพอพูดถึงประเด็นเรื่องของคุณพิธานะคะพูดถึงประเด็นเรื่องของหุ้น ไอ ที วี แล้วเนี่ยก็ทำให้นึกถึงคุณนิกแสงสิรินาวินนะคะผู้สมัครสสของภูมิใจไทยเขต สิบเจ็ด เนี่ยนะคะตัวละครสำคัญที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณนิกก็ออกมาปฏิเสธอีกครั้งนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดจะล้มคุณพิธานะคะแล้วก็ถามกลับไปด้วยว่าจะทำเพื่ออะไรนะคะเพราะว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยใครจะไปคิดนะคะว่าก้าวไกลเนี่ยจะมาเป็นที่หนึ่งค่ะไปดูการให้สัมภาษณ์ของคุณนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครสสภูมิใจไทยเขตสิบเจ็ดนะคะที่โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ คุณนิกเนี่ยเป็นสสนะคะของกทมของหนองจอกคลองสามวาของภูมิใจไทยเจ้าตัวระบุบอกว่าในฐานะที่เคยเป็นผู้สมัครที่ถือหุ้นสื่อมาก่อนแล้วก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์สงสัยแล้วก็ซักถามตามสิทธิประชาชนที่พึงมีผู้สมัครที่อาสามาเป็นผู้แทนประชาชนทุกคนต้องยอมรับในการตรวจสอบอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมว่าไม่มีใครคาดคิดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งหรอกครับว่าใครจะมาเป็นที่หนึ่งใครจะวางแผนไปสมคบคิดนะคะกับคนที่ทุกคนคาดกันว่าจะเป็นฝ่ายค้าน นอกจากนี้นิดยังแชร์ข่าวนะคะเมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีหกสองซึ่งเป็นลักษณะของการพาดหัวข่าวบอกว่าอนาคตใหม่ยื่นยื่นประสานสภาตรวจสอบคุณสมบัติแคนดิเดตนายก พร้อมกับเขียนข้อความระบุบอกว่าพอตัวเองยื่นตรวจสอบก็บอกว่าการตรวจสอบนักการเมืองเป็นเรื่องที่สามารถทำกันได้ตามสิทธิของรัฐธรรมนูญแต่พอตัวเองโดนบ้างล่ะพอโดนสกัดก็บอกว่าโดนกลั่นแกล้งนะคะทั้งนี้เนี่ยนายนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครสสภูมิใจไทยเขตสิบเจ็ดเป็นผู้ที่โอนหุ้น ไอ ที วี ให้กับนายพานุวัฒน์ขวัญยืนลูกจ้างแล้วก็นายพานุวัฒน์เนี่ยแหละได้ถามในการประชุมผู้ถือผู้ถือหุ้นนะคะว่า ไอ ที วี เนี่ยยังมีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่หรือไม่ เอ่อซึ่งนะคะก็ทำให้เกิดเป็นประเด็นต่างๆตามมามากมายอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้คุณพิธาถูกหวยนะคะถูกหวยก็คือสลากกินแบ่งแล้ววันนี้ก็ยังถูกอีกดอกหนึ่งเพราะล่าสุดค่ะทนายความอิสระเนี่ยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้สั่งทั้งคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลเลิกแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหตุเนี่ยมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองและเจตนาดูไม่บริสุทธิ์วันจะนำไปสู่ประชาธิปไตยแบบอื่นนั่นเองค่ะเรียกว่านี่คือดอกล่าสุดที่คุณพิธาได้รับไปนะคะเพราะว่าวันนี้นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความอิสระค่ะไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้ศาลเนี่ยพิจารณาสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่งนะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองยุติเลิกทำนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยระบุอย่างนี้ค่ะบอกว่า รัฐธรรมนูญนะคะมาตรา สี่สิบเก้า หากมีการพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดและได้ยื่นคำร้องวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเมื่อครบ สิบห้า วันแล้วอัยการยังไม่ได้สั่งการใดเป็นสิทธิที่จะยื่นร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยมีการยกกรณีนะคะศาลรัฐธรรมนูญที่มีการวินิจฉัยเกี่ยวกับกรณีที่กลุ่มบุคคลและองค์กรเครือข่ายได้มีการเสนอข้อเรียกร้อง สิบ ข้อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจนกระทั่งเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแล้วก็กระทบกระเทือนถึงสถาบันหลักของชาติซึ่งในขณะนั้นศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้เลิกการกระทำอันกระทบกระเทือนสถาบันเพื่อเป็นการหยุดยั้งนะคะไม่ให้ลุกลามจนเกิดอันตรายแก่สถาบันวันนี้ตนจึงเดินทางมายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำสั่งให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลเลิกการดำเนินการใดๆหรือว่าการกระทำใดๆเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมไปถึงให้เลิกแสดงความเห็นเลิกพูดเลิกเขียนเลิกพิมพ์เลิกโฆษณาและสื่อความหมายโดยวิธีอื่นๆเพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่กระทำอยู่ในขณะนี้และจะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นกับสถาบันจึงต้องตัดไฟแต่ต้นลมทั้งนี้นายธีรยุทธ์มองว่าเป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองจึงอาจเข้าข่ายมีเจตนาไม่สุจริตมีความกระทบกระเทือนหรือว่าเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนซึ่งอาจนำไปสู่การทำลายระบอบการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบอื่นหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองด้วย ทั้งนี้นะคะมีหลายประเด็นที่เห็นว่าเข้าข่ายต้องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลมีการวินิจฉัยไว้เบื้องต้นว่ายกเลิกหรือว่าการแก้ไขกฎหมายใดที่มีไว้เพื่อห้ามไม่ให้ผู้ใดล่วงละเมิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสถาบันพระมหากษัตริย์การกระทำนั้นได้มีคำสั่งห้ามไปแล้วในคำวินิจฉัยดังกล่าวนอกจากนี้นายธีรยุทธ์ลังยังระบุด้วยนะคะบอกว่าคำร้องนี้แตกต่างจากคำร้องที่สำนักงานกกต.ตีตกซึ่งคำร้องนั้นอ้างอิงถึงกฎหมายพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส ขณะที่คำร้องวันนี้อ้างถึงรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า ก็จะเห็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าเป็นการดับไฟตั้งแต่ต้นลมมิให้มีความร้ายแรงนั้นจะพึงเกิดขึ้นภายภาคหน้าส่วนพยานหลักฐานต่างๆที่ได้มาเรียนต่อศาลขอให้อยู่ในดุลพินิจของศาลที่จะชี้แนะต่อไปทั้งนี้ผู้ร้องทำคำร้องจำนวน สิบแปด หน้าและเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมด เก้าสิบแปด แผ่นด้วยกันค่ะ